สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ กำลังอยากจะสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะ คุณกำลังหลงทาง หลงประเด็น กำลังถูกมาร ปั่นป่วนอยู่ใช่ไหมคะ ท่านกำลังบอกว่า ศีล แค่คุณรักษาศีล จะศีล 5 ศีล 8 ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาใดก็แล้วแต่ ศีล ข้อวัดข้อปฏิบัติของศาสนา ของความเชื่อที่คุณเคารพนับถือ นั่นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่นำทางคุณ ให้ไปสู่เส้นทางที่ ควร ที่คู่ควร ถ้าคุณกำลังอยู่ตรงทางแยก จะไปซ้ายดี ขวาดี จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ลองมาเคร่งที่ศีลดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ